กลับมาเจอกันในชุดนักเรียนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปมัดผมไปโรงเรียน อี พี สอง ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะคะ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราจะเพิ่มระดับความเนี้ยบความเป๊ะในการมัดผมมากขึ้นนะคะ ก็เหมาะสำหรับน้องๆที่จะทำทรงพวกนี้ไปในโอกาสพิเศษ
อย่างเช่นโรงเรียนอาจจะมีงานโรงเรียน หรือว่าตอนเย็นอาจจะมีนัดกินข้าวหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนต่อ
ก็มีน้องๆทักมาถามรันเยอะมากเลยนะว่า
พี่รันคือหนูผมฟูมากเลยมัดยังไงก็ฟู หรือว่าพี่รันมัดผมไปแล้วไปโรงเรียนวิ่งวิ่งวิ่งแป๊บเดียวก็หลุด
วันนี้นะรันก็เลยมีตัวช่วยมาให้น้องๆทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือชื่อ Styling Mousse แล้วก็ Spray Net จาก Caring บอกเลยว่าถ้าใช้เจ้าสองตัวนี้เนี่ย ผมจะอยู่ทรงเป๊ะไม่หลุดทั้งวันแน่นอน น้องๆหลายคนก็อาจจะแบบ
เอ๊ะ แล้วผมมันจะแข็งไหมครูจะว่าไหม จะโป๊ะไหม
ก็ขอบอกเลยนะว่าใช้เจ้าสองตัวนี้แล้วไม่โป๊ะแน่นอน เพราะเขาอะไม่ทำให้ผมแข็ง คือใช้ไปแล้วผมก็จะยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไม่โป๊ะแน่นอน ที่สำคัญราคาเจ้าสองตัวนี้เนี่ยจับต้องได้นะ คือเหมาะกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่สุด ก่อนที่จะไปเริ่มมัดผมรันก็จะใช้ตัวรันก็จะลงตัว Styling Mousse ไปที่เส้นผมก่อนนะ เวลามัดผมเนี่ยผมมันจะได้เรียบแล้วก็ไม่ชี้ฟูนะวิธีใช้ก็เขย่าเขย่าก็บีบลงไปที่มือได้เลย มันจะเป็นวิป กลิ่นเขาหอมมากเลย นี่เราก็ลงไปที่ผมนี้ได้เลย นี่พอลงไปแล้วผมมันก็จะมีความเรียบไม่ชี้ฟูเป็นประกายเงางามมากยิ่งขึ้นนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มมัดผมทรงแรกกันเลย อุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีแค่หนังยางนี้นะ ทรงแรกนะคะก็ให้เอาผมไปไว้ด้านหลังทั้งหมด จับช่อผมด้านหน้ามา ประมาณนี้ แล้วก็ใช้หนังยางรัดไปได้เลย เสร็จแล้วก็ให้แหวกออกนี้ แล้วก็ดันช่อผมลงไป มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะ ก็ให้จับช่อผมข้างๆมาอีก ใช้หนังยางอีกเส้นรัดลงไปอีกนะจ๊ะ แล้วก็พลิกผมลงไปด้านล่างเหมือนเดิม แล้วก็ช่อสุดท้ายทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็ให้มัดผมปกติเลย แล้วก็จะให้ทุกคนจัดจัดผมหน่อยนะ ตรงไหนที่หนังยางมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้ดันลงไปดันนะ เสร็จแล้วเพื่อที่จะให้ทรงผมอยู่เป๊ะทั้งวันไม่หลุดนั้นก็จะฉีดตัวนี้สเปรย์เน็ตของ Caring นะฉีดห่างๆไปได้เลย ทรงแรกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาต่อกันที่ทรงที่สองนะคะ ทรงนี้จะขอตั้งชื่อว่าทรงแดจังกึม เราก็จะทำการถักเปียด้านหน้านี่เก็บไปหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกัน ก็ให้หยิบผมด้านหน้ามาประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ให้ถักเปียสามปกติประมาณสองรอบนะคะ ผมเป็นสามนี้ใช่ไหมต่อถักเปียปกติเลย นี่พอเปียไปประมาณสองรอบแล้ว ก็ให้เราหยิบผมช่อใหม่ด้านล่าง ใส่เข้าไปด้วยนะ ข้างบนก็เปียปกติไปได้เลย พอพลิกด้านล่างมาชึบ ก็ให้หยิบผมช่อใหม่ใส่เข้าไปด้วย อย่างนี้ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะก็จะให้รวบผมทั้งสองฝั่งใช้หนังยางรวบไปเลยนะ ถอดหนังยางที่เรามัดไปตอนแรก นี่เราก็มาจับจับดึงดึงให้ได้ทรงแบบที่เราต้องการนะคะ ตรงข้างบนนี่เราก็สามารถดึงให้มันดูปอกๆหน่อย ส่วนใครที่มีปัญหาลูกผมเด้งๆแบบรันเนี่ย ก็ให้ใช้ตัวสเปรย์เน็ตกับหวีซี่ๆอย่างนี้นะทีได้เลยระวังตาด้วยนะทุกคน เสร็จแล้วก็เอามาหวีเก็บได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมส่วนที่มันเด้งๆตะกี้ก็เรียบลงไปแล้วนะ ก็เป็นอันเสร็จกับลุคแดจังกึม มาถึงทรงสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือการเปียผมทั้งสองข้างนั่นเอง แล้วเดี๋ยวก็มาเริ่มเปียฝั่งนี้เลย แล้วก็มาทำอีกข้างกันต่อเลย ใครที่ผมบางเนี่ยก็ให้ดึงดึงตรงเปียให้มันดูใหญ่ๆผมเราจะได้ดูหนาขึ้นนะคะ นี่ส่วนถ้าใครกลัวว่าจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วเปียมันจะหลุดนะคะแล้วต้องเปียใหม่เนี่ยก็ให้ใช้ตัวสเปรย์ฉีดห่างๆไปที่เปียได้เลยนะคะ นี่ ส่วนตรงผมป่องๆที่มันหมิ่นเหม่ว่าจะหลุดเราก็สามารถฉีดสเปรย์ในย้ำเข้าไปให้มันอยู่ทรงได้นะคะ หลับตาด้วยนะตอนฉีด นี่เราก็ใช้มือลูบอย่างนี้หรือถ้าใครถนัดใช้หวีก็ใช้หวีมันจะดูเนียบยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนมีปัญหาผมชี้ฟูเนี่ยก็ให้ลงเป็นตัว Caring Styling Mousse ก่อนนะคะเพื่อลดความชี้ฟูของผมแล้วก็ให้ผมเราเรียบเงางามเป็นธรรมชาตินะส่วนถ้าใครเนี่ยมัดผมไปแล้วแล้วแบบเป็นคนแบบชอบขยับตัวขยับตัวเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วกลัวผมมันจะหลุดหรือว่าเป็นคนที่แบบผมหลุดง่ายรันก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Spray Net ของ Caring นะคะฉีดเบาๆไปที่ผมมันก็อยู่ทรงแล้วนะตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้ผมแข็งกระด้างแน่นอนคือยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยรันก็อยากให้เปิดใจลองเจ้าสองตัวนี้จริงๆนะคะคือเขาช่วยได้จริงๆ
อีกอย่างคือทั้งตัวมูสแล้วก็สเปรย์เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ขวดนึงเนี่ยใช้ได้นานมาก ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆเลยนะ
ทุกคนชอบทรงผมทรงไหนหรือว่าคลิปหน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย
Is R S F.